การเริ่มต้นใช้งานโปรแกรม AutoCAD เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม หลังจากที่เราได้เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว เราจะเจอแท็บที่ชื่อว่า Start นะครับ ซึ่งในแท็บ Start ก็จะมีปุ่มให้เราสำสำหรับการเปิดไฟล์งานขึ้นมานะครับ จะมีอยู่คือ Open นะครับ ซึ่งในนี้ก็จะมีการเปิดไฟล์งานอยู่ สาม อย่าง คือ Open File Open File ก็จะใช้สำหรับการเปิดไฟล์ AutoCAD ในคอมพิวเตอร์ หรือว่าอุปกรณ์อื่น ๆ ที่เชื่อมต่ออยู่ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี หรือว่า External Hard Disk นะครับ อันที่ สอง Open a Sheet Set ตัวนี้ก็จะใช้สำหรับการเปิดชุดแผ่นงานนะครับ ตัวที่ สาม ก็จะเป็นการเข้าถึงไฟล์ตัวอย่างที่มาพร้อมกับที่เราติดตั้งโปรแกรมนะครับ ในโปรแกรมเองจะมีไฟล์ตัวอย่างกลุ่มต่างๆ ให้เราเลือกใช้นะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปดู ก็จะมีงานประเภทต่างๆ ให้เราสามารถเลือกเลือกใช้ได้เลยนะครับ ถัดมาปุ่ม New ปุ่ม New ก็จะใช้สำหรับการสร้างงานใหม่ โดยให้เราคลิกที่ dropdown ลงมานะครับ ก็จะเจอวิธีการสร้างงานแบบใหม่ ในที่นี้ก็จะมี template template ตัวนี้จะใช้สำหรับดู template ที่เราใช้ไปล่าสุด ตอนนี้เราจะยังคลิกไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้มี template ไหนที่ถูกใช้งานไปเลยนะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็น ACAD นะครับ .dwt ถัดมาก็จะเป็นกล่องโต้ตอบที่เราจะใช้สำหรับการเลือก template ทั้งหมดนะครับ พอเราคลิกเข้าไป ก็จะมี template ให้เราเลือกใช้งานนะครับเรียงให้เรียงตามนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกใช้งานได้เลย หรือตัวสุดท้าย Get More Template Online ตัวนี้ก็จะใช้สำหรับการดาวน์โหลดเทมเพลตเพิ่มเติมทางออนไลน์ ก็คือนอกเหนือจากตัวเทมเพลตที่ติดตั้งมาพร้อมกับโปรแกรม เราสามารถดาวน์โหลดออนไลน์ได้ โดยคลิกคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้าไปตัวลิงก์ก็จะลิงก์ไปที่ตัวของเทมเพลต AutoCAD เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็สามารถดาวน์โหลดออกมาใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็ไว้สำหรับสร้างชุดแผนงานขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงกลาง Recent Recent ตรงนี้จะเป็นจุดที่ใช้แสดงไฟล์ AutoCAD ที่เราเคยใช้งานผ่านไป ซึ่งในที่นี้เราจะเห็นอยู่คือ สาม แบบ ซึ่งแบบนี้จะเป็นตัวแบบที่เป็นแบบตัวอย่างที่มาพร้อมกับการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ถ้าดูตามนี้ก็แสดงว่าเรายังไม่ได้เปิดไฟล์งานใดๆใหม่ขึ้นมานะครับ ส่วนด้านขวามือสุดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นประกาศต่างๆของ AutoCAD นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Connect ที่เราใช้ Account ของ Autodesk ที่เราได้สมัครไปนะครับ เราสามารถ Connect ได้เลยถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างงานใหม่ขึ้นมานะครับ วิธีการสร้างงานใหม่เราก็คลิกที่ New Drawing ตัวนี้นะครับ เครื่องหมายบวกที่ไฟล์แท็บตรงนี้ได้ หรือเราจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน หลังจากที่เราเปิดไฟล์งานขึ้นมานะครับ ก่อนที่เราจะทำการเขียนโปรแกรมทุกครั้งเราจะต้องไปกำหนดหน่วยหรือว่ากำหนดยูนิตซะก่อนว่าแบบที่เราเขียนจะมีหน่วยเป็นเมตร เป็นเซนติเมตร หรือว่าเป็นมิลลิเมตรนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นแปลนอาคาร เราก็จะใช้หน่วยเป็นเมตรนะครับ หรือว่าถ้าเป็นแบบที่เป็นชิ้นส่วนเครื่องกลที่เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เราก็จะใช้หน่วยเป็นมิลลิเมตร เพราะฉะนั้นวิธีการตั้งค่าหน่วยนะครับ จะมีอยู่สองอย่างนะครับ เราสามารถคลิกที่ตัวไอคอนของตัว AutoCAD ตัวนี้ได้เลย แล้วก็ไปที่ Drawing Unity นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Unit ซึ่งตัวพื้นฐานของโปรแกรมเขาจะให้หน่วยนะครับ ที่เป็น Type Decimal คือเลขฐาน สิบ แล้วก็เป็นจุดทศนิยม สี่ ตำแหน่งนะครับสำหรับตัวด้านของความยาวนะครับ ส่วนมุมเขาก็จะให้เป็น Decimal Degree นะครับ แล้วก็ตัวจุดทศนิยมมาก็คือเป็นศูนย์ตำแหน่ง ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ แต่ทีนี้ตัวที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนก็คือตรงนี้ เราจะต้องปรับเปลี่ยนให้ตรงกับงานที่เราจะเขียน อ่าเช่น อ่าเราจะเขียนแปลนบ้านหรือแปลนอาคาร ปกติเราก็จะใช้หน่วยเป็นเมตรนะครับ เราก็คลิกที่เป็นเมตร ตรงนี้ ถ้าใครเขียนเป็น ชิ้นส่วนเครื่องกลนะครับเราก็จะใช้เป็น มิลลิเมตรนะครับ เพราะทุกครั้งก่อนที่เราจะเริ่มต้นเขียนแบบเราก็ต้องมากำหนดตัวนี้ก่อน ในที่นี้เราจะเลือกเป็นเมตรแล้วก็คลิกโอเค นี่คือสำหรับวิธีที่หนึ่งการ ตั้งค่าหน่วย อีกอย่างหนึ่งเราสามารถพิมพ์นะครับที่แท็บ Command Line ตรงนี้ได้เลย พิมพ์คือ Unit พิมพ์คำว่า Unit แล้วก็กด Enter นะครับ ก็จะ มีหน้าต่าง Drawing Unit ขึ้นมาให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตั้งค่าเป็นเลขฐานสิบ แล้วก็ตัวนี้ก็ เช่นเราจะปรับเป็นจุดทศนิยมก็ปรับได้นะครับตรงนี้นะแล้วปรับเป็นเมตรหรือมิลลิเมตร แล้วก็โอเคเพราะวิธีการ กำหนดหน่วยหรือ unit ทำได้อยู่สองอย่างนะครับใครจะเรียกใช้ผ่านไอคอน ACAD ก็ได้หรือว่าจะใช้วิธีการป้อนคำสั่งผ่านแถบ Command Line ก็ได้เช่นกัน ถัดไปสำหรับตัว โปรแกรม AutoCAD สองพันยี่สิบสอง ก็จะมีธีมสีให้เราเลือกใช้ได้อยู่สอง สองแบบนะครับ คือแบบมืดหรือว่าแบบ dark ตอนที่เราที่เราเห็นอยู่ณตอนนี้ก็จะเป็นแบบ dark ซึ่งก็จะเหมาะสำหรับการเขียนแบบนะครับก็จะทำให้เรา เขียนได้สบายตามากขึ้นนะครับ อีกแบบหนึ่งคือแบบ light แบบ light ก็คือแบบสว่าง ทีนี้วิธีการถ้าเกิดว่าเราจะ ปรับเปลี่ยน สีนะครับ ก็ให้เราคลิกขวามือ ไปที่ Option แล้วก็ไปที่ Display นะครับตัวนี้ที่ปุ่ม Display เสร็จแล้วเลือกเปลี่ยนได้นะครับจากเดิมตอนนี้สี dark ก็คือสี dark จะเป็นสีเทาดำแบบนี้ ส่วนสี light จะเป็นสีขาวนะครับ พอเราคลิก light เสร็จแล้วเราลองคลิกโอเคนะครับ สังเกตว่าตัวแท็บ เมนูแท็บ Ribbon Command Line แท็บ Status ข้างล่าง ก็จะเปลี่ยนเป็น สีขาวนะครับ จะเป็นสีขาวสี light ส่วนพื้นที่เขียนแบบถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนสี แล้วก็คลิกขวามือ Option พื้นที่เขียนแบบจะอยู่ตรงปุ่ม Display File Tab ตรงนี้ แล้วก็คลิกที่ Color ตอนนี้สีโค้ดสีของตัว Dark นะครับ จะเป็น อาร์ จี บี คือ สามสิบสาม G สี่สิบ แล้วก็ B สี่สิบแปด นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็คลิกที่ White และก็คลิก Apply and Close สังเกตว่าตัวพื้นที่เขียนแบบของเราก็จะเป็นสีขาว การใช้สี light หรือสีขาวก็จะเหมาะสำหรับการที่เราต้อง capture รูปภาพใน AutoCAD ตัวนี้ไปทำเป็นเอกสารนะครับ ก็จะสามารถตกแต่งเอกสารได้ง่ายนะครับ หรือว่าการทำ present ต่างๆนะครับ ที่ต้องโชว์บน แคด เวลามองนะครับ ก็จะมองได้ง่ายกว่า แต่ว่าสำหรับสี light ก็จะไม่เหมาะสำหรับการเขียนแบบที่ต้องใช้เวลานานๆนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นเรื่องของแสงนะครับ แสงที่อาจจะทำให้สายตาเราล้าก็ได้นะครับทีนี้ถ้าถ้าเราจะเปลี่ยนกลับคืน เราจะเปลี่ยนกลับคืนค่าเดิม ค่าเดิมก็คลิกที่เดิมเลยนะครับ ก็คลิกขวา Option แล้วก็ตัวนี้ก็ไปที่ Dark นะครับ ส่วน Color Color เราจะต้องใช้สีเดิมนะครับ เราจะต้องใช้สีเดิม ให้เราตอนนี้สีเดิมของเราจะหายไปแล้วที่เป็นเบอร์สาม สามสิบสาม สี่สิบ สี่สิบแปด นะครับ ให้เราเลือกที่ Select Color พอเราเข้ามาที่ Select Color Select Color จะมีสีให้เราเลือกอยู่ สาม รูปแบบ แบบแรกเราจะเรียกว่า Index Color Index Color ก็จะเป็นเบอร์สีต่างๆนะครับ เช่นตอนนี้ผมชี้ไว้ที่สีเหลือง สีเหลืองถ้าเราดูที่ Index Index Color ก็จะเป็นเบอร์สองนะครับ สีแดงก็จะเป็นเบอร์หนึ่ง สีเขียวเป็นเบอร์สาม ตัวนี้ในกล่องพวกนี้ก็จะมี Index Color นะครับ ซึ่งก็จะมีค่า อาร์ จี บี ที่แตกต่างกันไป ถัดมา True Color True Color ก็จะเป็นสีที่เสมือนจริง ซึ่งเราสามารถเอาเมาส์คลิกที่พื้นที่สีตรงนี้ได้นะครับ เราต้องการสีไหน แล้วก็สุดท้ายคือ Box Color Box Color ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกเป็นบล็อกชื่อว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะปรับเปลี่ยนตัวสีนะครับ ให้กลับเป็นสี dark เหมือนเดิม เราก็ป้อนนะครับ ป้อนค่า อาร์ จี บี ลงไป สามสาม สี่สิบ สี่สิบแปด สามสาม คอมมาสี่สิบ คอมมาสี่สิบแปดอ๋อนี่ไม่ อันนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปต้องไปพิมพ์ที่ True Color นะครับ สามสาม สี่สิบ สี่สิบแปดคลิกโอเคตอนที่เราป้อนค่ากับคืนเมื่อกี้เราป้อนที่ index ไม่ได้นะครับ เราต้องไปป้อนที่ตรงกล่องของ True Color เสร็จแล้วเราก็คลิก Apply and Close สีก็จะกลับมาเป็นสีเดิม คือสี Dark นะครับ อันนี้คือสำหรับวิธีการเปลี่ยนธีมสีให้เหมาะกับการใช้งานนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะใช้งานทำอะไรนะครับ จะเขียนแบบหรือว่าจะเขียนเพื่อทำเอกสารก็ปรับเปลี่ยนสีได้ ถัดไปมาดูเรื่องของหน้าต่างโปรแกรม หน้าต่างโปรแกรมของ AutoCAD เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม ก็จะมีพื้นที่ทำงานหรือว่า Workspace อยู่ สาม รูปแบบนะครับ ซึ่งรูปแบบที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เราจะเรียกว่าเป็น Drafting and Annotation นะครับทีนี้ตัวรูปแบบเราสามารถปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนได้โดยคลิกที่ตัวแถบสถานะข้างล่างนะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้ซึ่งเราก็จะเห็นว่าจะมีเครื่องหมายถูกอยู่ตรง Drafting and Annotation นะครับ AutoCAD สองพันยี่สิบสาม นี้ก็สามารถ ทำงานในรูปแบบ สาม ดี Basic ก็คือพื้นฐานของ สาม มิติได้ ถ้าเราคลิกเข้าไปนะครับ นี่คือรูปแบบที่สอง สังเกตว่าเครื่องมือต่างๆ แถบริบบอนต่างๆ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นลักษณะของการใช้งานพื้นฐานของ สาม มิติ อีกรูปแบบหนึ่งรูปแบบที่สาม จะเป็น สาม ดี Modeling นะครับ ก็สำหรับการขึ้นรูปภาพชิ้นงานที่เป็น สาม ดี เครื่องมือก็จะมีให้ใช้มากมายหลากหลายนะครับสำหรับตัว สาม ดี Modeling เดี๋ยวเราถ้าเราจะเปลี่ยนกลับก็คลิกที่เดิมนะครับ เราจะเขียนในรูปแบบของ Drafting ก่อนนะครับ เป็นลักษณะของ สอง มิติ ในหน้าต่างของ Drafting and Annotation ที่เราจะใช้เขียนแบบ สอง มิติหรือว่า สอง ดี หน้าจอที่เราเห็นก็จะมีส่วนประกอบ ส่วนแรก ส่วนแรกคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่เป็นโลโก้ของ ACAD ตัวนี้เราจะเรียกว่า Application Menu ส่วนที่สอง ตั้งแต่ไอคอนที่อยู่หลัง ACAD ออกมานะครับ จนถึงแชร์ตรงนี้ ตัวนี้เราจะเรียกว่า Quick Access Toolbar ส่วนที่สาม คือเมนูที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ Home ที่เราเห็นตรงนี้ที่เปิดไว้ก็จนถึง Feature App ตรงนี้ ตรงนี้เราจะเรียกว่า Menu Bar นะครับ Menu Bar ส่วนที่สี่ที่เราเห็นไอคอนทั้งหมดตั้งแต่ลายจนถึง base สุดท้ายตรงนี้ ตัวนี้เราจะเรียกว่าแท็บ Ribbon นะครับ ส่วนที่ห้า ส่วนที่ห้าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือตั้งแต่คำว่า Start กับ Drawing ตรงนี้ ตัวนี้เราจะเรียกว่า Drawing File Tab ซึ่งเราสามารถเปิดเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆได้นะครับ ส่วนที่หกที่เห็นเป็นตารางกิจตรงนี้ เราจะเรียกว่า Drawing Window นะครับ ก็คือพื้นที่สำหรับการเขียนแบบ ส่วนที่เจ็ด เจ็ดก็คือตรงนี้นะครับ ที่เป็นแกน x กับแกน y ตรงนี้เราเรียกว่า user coordinate system นะครับ ก็คือระบบพิกัด ซึ่งเราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นพิกัดแบบสองมิติ ก็จะมีแกนอยู่สองแกน คือแกน x กับแกน y แกน x ก็จะเป็นเส้นสีแดงนะครับ แนวนอน แล้วก็แกน y ก็จะเป็นแนวตั้งสีเขียว ส่วนที่แปด ด้านล่างที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ที่เราใช้ป้อนคำสั่งก่อนหน้านี้ เช่นเราป้อนคำสั่ง unit ตรงนี้เราเรียกว่าแถบ command line นะครับ command line ส่วนที่เก้า ส่วนที่เก้าที่เราเห็นเป็นวงกลมตรงนี้ที่มีทิศสี่ทิศนะครับ เหนือใต้ออกตกนะครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่า view cube view cube นะครับ ส่วนที่สิบคือด้านข้างตรงนี้ ตรงนี้เราจะเรียกว่า navigation bar นะครับ navigation bar แล้วก็ส่วนท้ายสุดสุดท้ายคือแถบด้านล่างตรงนี้ เราจะเรียกว่า status bar